หญิงแกร่ง ลุยแนวหน้า เปิดคลิปทหารพรานหญิงชุดดำ ลุย ตาเมือนธม หน้าสวยใจเด็ดเขมรหงอ ทั้งกองทัพ จากกรณีเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริ โฆษก ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หรือสบทก ระบุว่า จากเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณช่องบก กองทัพได้ยกระดับมาตรการการปฏิบัติที่เข้มข้นขึ้นกับหน่วยในพื้นที่ โดยได้รับคำสั่งให้เพิ่มความระมัดระวังในการลาดตระเวน ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกองบัญชาการกองทัพไทย ได้ออกหนังสือประณามการกระทำดังกล่าวแล้ว พร้อมกันนี้กองทัพเตรียมเชิญผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร รวมถึงผู้แทนจากประเทศต่างๆ มารับฟังคำชี้แจงเพื่อรับทราบข้อเท็จจริงในเร็วๆนี้ ขณะที่การท่องเที่ยวปราสาทตาเมือนธม หลังเกิดเหตุความวุ่นวายเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา ฝ่ายไทยและกัมพูชาได้ร่วมหารือกัน เพื่อแก้ไขปัญหาและการบริหารจัดการ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุกระทบกระทั่งกันระหว่างนักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศ โดยมีมาตรการดังนี้ก็คือ หากมีปัญหาจากนักท่องเที่ยวเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือกัมพูชา จะให้ชุดเจ้าหน้าที่ประสานงานของชาตินั้นเป็นผู้จัดการ โดยเชิญตัวนักท่องเที่ยวออกจากพื้นที่ ส่วนกรณีเกิดปัญหาในพื้นที่จะใช้ชุดประสานงานปราสาทฝ่ายละ 7 คน จะไม่มีการเรียกชุดกำลังเสริม หรือส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องมาเพิ่มเติม เพื่อไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าทั้งสองฝ่าย และขอให้ทั้งสองฝ่ายคัดกรองนักท่องเที่ยวของแต่ละฝ่ายก่อนจะมีการเยี่ยมชมปราสาท ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้เห็นพ้องที่จะดำเนินการตามมาตรการดังกล่าว ขณะที่ทางฝ่ายไทยได้กำหนดมาตรการเพิ่มเติม การดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว โดยจัดชุดอาสาสมัครและทหารพรานหญิงมาอำนวยความสะดวกเพิ่มเติม เนื่องจากเป็นห่วงนักท่องเที่ยวไทยที่จะเดินทางไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธมให้มีความปลอดภัย ถือเป็นไปตามคติของสบทก คือ รอบคอบ รอบด้าน ใช้สติ สร้างสันติ ขณะที่วันนี้ทางเพจชุมชนคนสุรินทร์ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับคลิประบุว่า สาวชุดดำ ภารกิจการปฏิบัติงานของทหารพรานหญิงในหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 บริเวณปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทย ในการเข้าเยี่ยมชมโบราณสถานบนผืนแผ่นดินไทยเราอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสงบสุข
นะคะเดี๋ยวพี่ๆทหารเขาจะได้พูดเลยขออนุญาตนะคะแค่ทุกท่านแล้วก็เราเข้าไป มาน้ำกันลูกค่ะ ก็แม่เนาะ โอเคค่ะ แต่ไม่มีสติกเกอร์ใช่ไหมตรงไหนตัวนี้เอามาสวยไม่นั่ง เอาไม่นั่งเลย ค่ะวันนี้เราจะพาไปดูปราสาทตาเมือนธมนะคะเชิญมาเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะเข้าถึงศีรษะแล้วนะคะทยอยออกไปได้เลยนะคะตอนนี้ค่ะ ค่ะ
สำหรับทหารพรานหรือที่เรียกกันว่านักรบเสื้อดำเป็นหน่วยกองกำลังอาสารักษาดินแดนภาคพื้นเบาดูแลชายแดนและพื้นที่เสี่ยงภัยหน่วยนี้เป็นหน่วยสำคัญของกองทัพไทยที่มีบทบาทตั้งแต่ปี 2521 ที่ล่าสุดมีการส่งชุดทหารพรานหญิงไปอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวไทยที่ปราสาทตาเมือนธมหลังเกิดเหตุปะทะและปัญหาความวุ่นวายช่วงกลางเดือนกรกฎาคมส่วนบทบาทของทหารพรานหญิง กองทัพได้ส่งทหารพรานหญิงเข้าไปประจำจุดเพื่อช่วยดูแลความปลอดภัยดูแลนักท่องเที่ยวไทยและลดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเพื่อเป็นภาพเชิงสัญลักษณ์แสดงถึงความเข้มแข็งและสงบสะท้อนว่าสถานการณ์มีการควบคุมอย่างจริงจังจากไทย ยกระดับความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวไทยรู้สึกมั่นใจและยังช่วยลดปฏิสัมพันธ์ที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือเข้าใจผิดระหว่างฝ่ายไทยกัมพูชาทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดและจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปขอบคุณที่ฟังกันจนจบขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรงแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ